คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับผม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับ เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พอลพารวยทุกท่านครับ FC เก่า FC ใหม่เนาะ มาพบกันเช่นเคยครับกับแนวทางตัวเลขประจำวันที่ 2 กันยายน 2564 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ FC เนาะคนที่เฮงที่ปังแล้วจะเป็นรัฐไทยฮานอยนะแล้วก็หลายๆอย่างนะครับในรอบของวันที่ 1 เมื่อวานนี้ ผิดหวังนะครับเนาะ ผิดหวังคักนะครับเมื่อวานเลขไทยแอดกะ ว่าง หนีอันให้ <coughs> แต่มันกะไปออกอันเพื่อนเนาะ เอ้าพอเป็นหยังครับแก่มือไหมครับให้แม่นสู้งวดไรเดี๋ยวเขาจะว่าเป็นปอบ <laughs> นะครับ FC ทุกท่านก็ ระมัดระวังครับ ตามให้แต่พอดีเนาะตามให้มันอยู่ใน ขอบเขตของเฮานะครับเนาะบ่แม่นว่าตามจน เจ้าของเดือดร้อนนะครับเนาะกับบ่แม่นนะครับ ก็ใส่ดุลพินิจเอา ก่อนจะพบแนวทางของวันที่2ครับมาอัปเดตแนวทางวันที่1นะครับ วันที่1นั้นหวยไทยเนี่ย ก็มีเข้านะในตารางเราเนาะ หวยไทยก็มีเข้าอยู่ในตารางเรานะครับถ้าพูดไปแล้วนะครับ เห็น FC บางคนบอกออมสินก็เข้าอาจารย์บอกเอาก็ดีใจไปใครจับได้จับถูกเนาะนะครับ ในรอบของนอยเฉพาะกิจนะครับนอยเฉพาะกิจ บนเข้านะครับ เข้าตัวกลับนะครับ3553เนาะ ชุดใน ชุดนอกตารางเราเข้าไป3553นะครับ ล่างก็หลุดไปนะครับ <coughs> ส่วนนอยพิเศษนะครับ มาตัวกลับครับ9449นะครับ ล่างก็ เกินคาดครับ ดูว่าจะมาเบิ้ลนะครับแต่ว่าไม่ได้วางเบิ้ลไม่ได้วาง22นะครับ แอบไปให้บาง <laughs> แอบไปให้บาง FC เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยครับมันนาทีสุดท้ายแล้วจะบอกในกระดานก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่ารายการคำนวณอยู่นี่นะฮะเมื่อวานนี้นะครับ คือคำนวณเลขเบิ้ลที่จะมาในรอบพิเศษนะครับก็คำนวณไว้ตามนี้ครับ1 2 3 4นะครับ ส่วนนอยปกตินะครับนอยปกติก็ 27 นะครับ 27 มาตัวตรงนะครับ 27 มาตัวตรงชุดนอกตารางนะครับก็โอเคไปนะครับปังไป 07 ก็หลุดไปนะครับ นอย VIP นะครับนอย VIP อันนี้ แอดมินก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ให้เด่นไปผิดเนาะแต่ว่าวางถูกอยู่นะครับ03มาตัวตรงนะครับ63มาตัวกลับนะครับก็ ปังไปสำหรับ FC นะครับส่วนหวยไทยอย่างที่บอกนะครับหวยไทยก็ มาตัวนี้อยู่นะ75บนเนาะ ก็ดีใจด้วยครับสำหรับ FC คนที่หมานที่ปังนะครับ เมื่อวานนี้สรุปก็ ผลงาน สูตรเราก็ยังเดินดีอยู่นะครับ1 2 3 4 5นะครับ8ชุดเข้า5นะครับหนี3ก็ถือว่า so good นะครับ ก็ ยังไงก็ใช้ดุลพินิจนะครับตามอย่างมีสตินะครับอย่าตามทุกวี่ทุกวันจนตัวเราต้องเดือดร้อนการเงินสะพัดไม่คล่องนะครับ เล่นแต่พอสมควรพี่น้อง แต่สำหรับผู้เป็นอาชีพแล้วก็บ่ว่ากันครับผู้เพิ่นรับแท่งรับอย่างจังซี่เพิ่นก็รับเนาะ นะครับจงใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเพิ่นว่านะครับ แอปทุกแอปที่แอดมินให้ไปนะครับสามารถเอาไปทำกำไรได้ครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับ มาแนวทางครับของวันที่2พี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ เราจะต้องเจอกับหวยลาวอีก1วันนะครับ ส่วนหวยลาวนั้นอย่างที่แอดมินบอกนะครับ เดี๋ยวจะให้ในช่วงหลังฮานอยออกนะครับเดี๋ยวจะทำให้นะสำหรับคนที่ชอบลาวเนาะ แต่แอดบอกเลยว่าแอดไม่ค่อยชอบลาวไม่ตามลาวนะครับ เดี๋ยวมันก็มาตามตูดเลขไทยเองแหละ <laughs> อ่ะแคปไว้จดไว้พี่น้องจะได้เอาไปใส่งานท่านอ๋อลืมไป บางคนบอกจานไปไม่ถูกเลยจานไม่ติ๊กให้เพิ่นว่าโอ้ยเจแมนเนาะ เอาติ๊กให้ครับติ๊กให้ มื้อนี้อาจารย์มักสาย2กับสาย0สาย1เด้อ อาจารย์มักหลายมื้อนี้ สาย2สาย0สาย1อาจารย์มักอีดีมื้อนี้ตัวเดิมๆนะครับมาแน่ๆนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับ อันไหนซ้ำก็บอกอาจารย์ด้วยเด้อบางทีตาไม่ค่อยดี นะครับเลขเดิมๆครับมันชอบมาเลขเดิมๆนะครับ04 30อย่างเงี้ย นะ อ้าว34 24อ่ะปังๆเฮงๆเนาะ แคปไว้จดไว้ เบิ้ลก็ว่างมาให้แล้วเนาะ ขอให้ FC ทุกท่านเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกยอดวิวทุกไลค์นะครับเนาะสวัสดีครับ